สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้นะครับพ่อกลับมาแต่งหน้าอยู่ที่ออฟฟิศนะครับแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับแต่งหน้าทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเราจะไปร้านพี่ยาคนรุมขอนแก่นนะครับพี่น้องก็เลยว่าเสียวสุดขึ้นไปรีดสิพาขึ้นไปเจาะเบิ้งพญากองว่าอยู่เราเห็นอย่างอยู่เทิงๆนะครับ นี่ห้องหน้าห้องเราแล้ว ไอ้ก้อง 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 เห็นยัง
แกเพลงหนึ่ง
ป๊าด
มันเขาไล่ได้นี่
ป๊าดสะออนเพิ่นแก่เพลงเนาะ
เอา
เพลงหยังมึงเนี่ย
ฮะ
เพลงหยังโอ้บอกว่าได้
บอกว่าไหนมันเป็นเพลง อี พี
ป๊าด
ป่านนี้ยัง
มัน เป็นเพลง อี พี อยู่ติ
จ้า
อาบน้ำไปนี่มาจากกรุงเทพป่ะนะ
อาบแล้ว
มาหอดจากโมง
มาหอดแปดโมงกว่าเก้าโมง
ตีข่อย รีดเสียข่อยนี่เป็นข่อยคือว่าจะเอานั่นมาเสียมันยับไหม
มาที่ไหน
ป๊าดคือ
คืออย่างคืออย่าง
เป็นตาหักตาแพงแท้ไอพี่ไหม น้องบอกรีดเสียให้ก็รีด ป๊าดพี่น้อง เพิ่นคือ ดีและเสียสุด
นี่เด้นี่เตรียมไว้ให้แล้วเด้นี่
โอ้เอ้านี่ไอ้ ป๊าดพี่น้องคนนี้กล่องสีรีดเสียให้มื้อนี้
โอ้ยก็รีบให้ตลอดนะ
โอ้ยอย่าบอกหลายสุดเสียพี่ตะข่อยรีด
โอ
เอฟซีบอกว่า
้
พี่ก้องพูดหมูหมกกุ้งสันว่า
หมู
ข้าเจ้าหัว ข้าเจ้าคำหมูหมกกุ้งว่าสันเอาบอกอีกแค่รอบ
หมูหมึกกุ้ง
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 เออเอาบอกไปไปกันเนี่ย
หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง คือจังพม่าเว่าไทยนะวะโอ้
มือแรกนี่มือแรกนี่สิไปใช้เกาะเขาจะไปเตะบอลแม่นบ่
เนี่ย
มือแรกนี่สิไปเตะบอลกับพี่ก้อง
นั่นสิได้ไปบ่
เป็นหยัง
ว่าสิอยากไปเรียน อยากไปเรียนเอาแห้งสักคนอยาก
ไปเรียนเออโอเคไปเรียนกับไปเรียน
ไปเรียนบึงแก่นนี่แหละ
โอเคไปกันได้เนาะ
เศร้า
เอา ข่อยก็สิไปเรียนก็ตั้งใจสิไปเรียนแล้วแม่มันเป็นหยัง
ข่อยเสียใจตลอดเลยล่ะ
เอา
เรื่องนี้ ข่อยเสียใจมาโดยตลอด ข่อยบ่เคยว่าสิ ว่าสิเจ้าไปนำจักเทื่อไปเทื่อเดียวก็บ่เรียน
เอา ข่อยสิเรียนอยู่รอบนี้ข่อยสิเรียนข่อย
ข่อย บ่ท่าเจ้าแล้วข่อย
เอากงานแล้วแล้วข่อยกลับไปอาบน้ำล้างหน้าแล้วข่อยไปเรียนเลยโอเคบ่
สูนให้เจ้า คันบ่ไปนี่ข่อยโพสต์ด่าเจ้าดิ
เออขับไปข่อยสินั่งลงไอ้เจ้า เตะไปเลย พี่น้องเพิ่นเป็นคนหนักออมนะครับกล่องว่าอยู่นี่ อิบกระปุกนี่ก็เป็นกระปุกที่บอสให้นะครับ เอฟซีให้
ว่าไหนพี่ไหนเอาเจอไหนวะ
อี พี ที่
เอ้ยนี่ไหนแล้วล่ะจบ
ไปเล่นเกม นะครับอยู่สนามบอล
อีพีไหนอีพีไหน อีพีไหนขอตัวเลขได้ไหม
อี พีที่ อี พี ที่ที่เจ็ด เออ
เฮ้ยพี่จักรว่ะ
อี พี ที่เจ็ดข่อยมันเชื่อว่าสมองดีอยู่แล้ว
อีพีที่เจ็ด
เผื่อมันได้เงินเหรียญบาทมาเพิ่นก็มาแก่ขอกระปุกนะครับอดออมแต่ว่าผมนี่สิเป็นกระปุกใหม่ เสียบ่ ผมเป็นกระปุกใหม่ผมสิเอาแต่แบงค์ร้อยเด้ ผมสิหยอดมือละร้อยมือละร้อย ผมซื้อมาผมซื้อกุญแจมาหลอกกันบ่ผมโยนกุญแจเข้าป่าเลย
เปลี่ยนคือคือเข้ามา
ก็คือเป็นเงินเก็บเลยกันเต็มกระปุกนี่ก็ไปซื้อกระปุก
จัง จังพาวบ่
บ่พา คันเต็มกระปุกนี่ก็สิไปซื้อกระปุกใหม่มาอีกแล้วก็ใส่กุญแจแล้วก็โยนเข้าป่าอีก เอาไว้แต่ยามฉุกเฉินยามเขาจำเป็นห้ามื้อใดมื้อ
แล้วก็ แล้วก็หยอดเต็มแล้วก็โยนเข้าป่า
<laughs> บ่หยอดเต็มแล้วค่อยสิแกะเออห้ายามจำเป็นห้าอยากสร้างบ้านห้าอยากสร้างเฮียน
เอา คันสิแกะแกะได้วันนี้
อันนี้ก็เอาเอาไฟเผาตี
ทุบบ่
เห็นไหมทั้งไหมทั้งเงินนั่น
เผายัง
หันหน้าขึ้นมาเบิ่งก่อนเป็นจังไดก่อนไปเรียนแท้บ่มื้อนี้เอาดีๆ
ไป ข่อยเดี๋ยวสิไปอยู่เดียวคันว่างยามมื้อเลี้ยงน่ะ
โอเค
ข่อยสิไปเรียนออกกำลังกายอยู่เดียว
ไปเรียนแล้วก็ไปกินข้าวเนาะ
ห้องข่อยคือหกแต่ว่าเจ้าเก็บให้ข่อย
บ่บ่มันบ่เห็น
ฮะ
มันบ่เห็น โอ้ใส่ข่อยเก็บห้องให้
ห้องข่อย เออไม่ใช่เก็บของให้ข่อยเนี่ย้
โอ ยเนาะสรุปข่อยใส่เจ้าหรือเจ้าใส่ข่อย
เอา ก็ ฉันสิรีดเสื้อให้เธอก็เก็บห้องให้ฉันติล่ะ
โอ้ยอุตส่าห์ดีใจว่าเสีย รีดเสียเหตุน้อง บ่ได้แถมมาใส่ห้องเก็บห้องให้ต่อ
เจ้าเก็บบ่ได้บ่ซำนี่บ่เป็นหยัง
เออข่อยสิเก็บให้ดอก สรุปบ่ได้เมื่อยกว่ากัน
มันบ่เมื่อยดอกซ้ำเก็บซื่อๆน่ะ
โอเคสันโอเคเอาเอาไปรีดถ่ายข่อยมาเลี้ยงพอกันบอกยิปซี่เนี่ยสิไปออกกำลังกาย
สิบอกกำลังกายนะครับผมถ้าติดตามผลงานต่อไป อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋ว อี พี มื้ออื่นสิบเก้านะครับผมพอซื้อพอจองว่าสิได้เบิ่งท่านนะครับผม อาจสิมีเสื้อไผ่อิหยัง
นี่
เออบ่บอกดีกว่าถามเบิ่งในกลุ่มครับผมวันที่สิบเก้านะครับผมมื้ออื่นโอ้
ครับป้าผมส่งนี่คือรอแท้
โอ้ อี พี สิบเก้า
ผมส่งนี่คือรอแท้
ไว้ผมเห็นตามบอร์ดเนาะมันคือบอร์ด
ป้า โอเคครับบ๊ายบาย